โอเคทุกคนคือวันนี้เนี่ยผมทำการมารีวิวสกิลตัวละครที่มีชื่อว่าคามาโดะทันจิโร่ร่างปราณตะวันนะทุกคน ก็คือร่างนี้เนี่ยผมทำการให้ทุกคนช่วยเลือกไงทุกคนในผลโหวตนะในคลิปที่แล้วเนี่ยคือคลิปของมิซิเลียทุกคนผมทำการรีวิวเธอไปนะผมทำการให้ทุกคนเนี่ยช่วยเลือกทุกคนมี3ตัวละครนะตัวละครแรกเนี่ยคือทันจิโร่ร่างปราณตะวันตัวที่สองคือเกนยาทุกคนร่างถือปืนลูกซองนะทุกคนตัวที่3เนี่ยคือพ่อของเรนโกคุเคียวจูโร่ทุกคนพ่อของเรนโกคุเนี่ยก็ถือว่าเก่งนะแต่ว่าผมทำการเลือกทันจิโร่มานะทุกคนตอนแรกผมคิดว่าจะรอผลโหวตแหละแต่คิดว่าอาจจะนานเกินไปไงผมเลยทำการเลือกเลยละกันทุกคนเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะโอเคทุกคนมาทำการดูท่าไม้ตายของทันจิโร่ดีกว่าทุกคนว่าสกิลเนี่ยคือจะแปลเป็นไงบ้างนะท่าไม้ตายคือ Burning Bone Summer Sun นะทุกคนชื่อท่ากระเทละชื่อภาษาไทยคือกระดูกที่ลุกไหม้นะทุกคนทันจิโร่เนี่ยทำการเข้าไปไฟอย่างรุนแรงนะทุกคนด้วยไฟนะถ้าความเสียหายทางกายภาพ 400% ของมันโจมตีต่อเป้าหมายและศัตรูใกล้เคียงนะทุกคนและลดค่าเวลาโจมตีของเป้าหมายที่โดนโจมตีลง 15% เป็นเวลา8วินาทีนี่ถือว่าตึงนะ8วินาทีฮะทุกคนแต่เมื่อเนซึโกะร่าง Demon Form เนี่ยอยู่ในการต่อสู้ด้วยค่าความเสียหายเนี่ยจะเพิ่มขึ้น 20% นะทุกคนมีการลดพลังโจมตีด้วยทุกคนนี่ก็ถือว่าไม่เร็วนะส่วนใครที่สงสัยว่าเนซึโกะร่าง Demon Form เนี่ยคือร่างไหนร่าง Demon Form คือร่างนี้นะฮะทุกคนเนี่ยถือว่าน่ารักฮะทุกคนเนี่ยมีอสูรโลหิตด้วยฮะทุกคนโอเคทุกคนไปทำการดูสกิลของทันจิโร่ดีกว่าทุกคนว่าสกิลท่าไม้ตายเนี่ยชื่อจะหล่อเท่หรือเปล่านะและก่อนที่ทุกท่านจะไปรับชมเนี่ยผมขอฝากทุกคนเนี่ยช่วยกันกดไลค์กดติดตามช่อง JetZeroOMG ฮะทุกคนโอเคไปเลยฮะ oh my god เลยไงไปที่การต่อสู้เลยมา ผมว่าตัวเดียวเหลือเฟือละมานะคนทีมเต็มออกไปก่อนนะทันจิโร่ตอนนี้มาโอเคตัวเดียวคือ 25,000 นะอะไรนะเกนยะนายถือปืนเจาะทันจิโร่เราเลยเหรอนายไม่กลัวไฟเลยสินะ ได้เลยเจอแน่โดนกีแน่ มาแล้วคนทันจิโร่ทำการฟันก่อนหนึ่งทีทุกคนแล้วก็อุ้ยเอฟเฟกต์สวยเนี่ยฟันหนึ่งทีโอเคมา นี่ล่ะชื่อท่าในอนิเมะคืออะไรนะแทงตะวันเหรอไม่แน่ใจทุกคนมาอีกรอบหนึ่งฮะทุกคนมาคนทันจิโร่มาแล้ว ฟันหนึ่งทีปุ๊บ โอเคฮะฟันซ้ายฟันขวานะแล้วก็ ulti ว่า Burning Sun ฮะทุกคนโอเคถือว่าตึงเอาเรื่องเนี่ย อีกสักรอบฮะทุกคนพอใส่ตัวบอสหนึ่งทีโอเคตายใส่กินยาอีกรอบหนึ่งตายฮะทุกคนเจรัสธรรมดาตาย พอใส่ฮามาโยะ Burning Sun โอเค เรียบร้อยทุกคนชนะอย่างง่ายดายนะสกิลก็มีประมาณนี้ทุกคนเพราะว่ามันมีแค่สกิลเดียวไงและก่อนไปเนี่ยขอทำการเลือกตัวละครที่ผมทำการรีวิวตัวละครต่อไปละกันทุกคนตัวละครผมทำการเลือกเนี่ยคือ ปู่แกอยู่แล้วเพราะว่าปู่แกเนี่ยคือเก่งมากนะคนผมเห็น top 3ของเซิร์ฟเนี่ยคือใช้นะผมเลยอยากลองใช้ตามบ้างฮะทุกคนนี่ไง top 3ใช้ฮะทุกคนนี่ระดับคือ3ดาวแดงเลยนะผมบอกเลยตึงมากคนนี้ก็ใช้นะคน top 6นะโอเคฮะ และในเมื่อเราเลือกไปแล้วเนี่ยมันก็สามารถสุ่มหาได้ใช่ไหมล่ะมา สุ่มเลยละกัน เลยเนี่ยในซากจิใหม่แล้วมาคนสุ่มรอบไป2นะชูแวบได้เนสโกะร่างนี้มา เฮ้ยได้ปู่มาอีกละเดี๋ยวนะหน้าตามันแปลกๆไปแล้วเนี่ย อ๋อนี่เป็นร่างธรรมดาใช่ไหมอันนี้คือร่างธรรมดาทุกคนส่วนเนี้ยอ๋อนี่เป็นร่างที่แบบว่าเก่งขึ้นมานิดหน่อยใช่ไหมจริงด้วยทุกคน มาตัวที่3ล่ะ ตัวที่3ได้คานาโอะมาฮะผมต้องทำการเลือกตัวละครมาสินะ3ตัวละครนี้โอเคเดี๋ยวผมทำการเล่นด่านก่อนแล้วกันเงื่อนไขในการได้รับคือไปถึงด่านที่5-15ใช่ไหมผมถึงด่านที่5-5อยู่แล้วทุกคนอีก10ด่านนะโอเคทุกคนผมต้องทำการขอตัวไปเล่นก่อนแล้วกันทุกคนด่านพวกนี้ก็ไม่ได้ตึงหรอกถ้าไม่ใช่ด่านบอสอะโอเคทุกคน see you again เจอกันใหม่คลิปหน้าฮะบ๊ายบายทุกคนบ๊ายบายฮะ